กระดูกพรุนนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าเรากระดูกพรุนหรือเปล่าบางทีเรายังเด็กๆอยู่
ค่ะ
วิธีรู้ก็คือคุณต้องไปตรวจค่ะ จะได้ป้องกันถ้าเกิดว่าคุณมีภาวะเสี่ยงต่อการเป็นกระดูกพรุนแก้ตอนนี้ตอนแก่จะได้ไม่ลำบาก
อืม
ที่สำคัญผู้หญิงเป็นมากกว่าผู้ชายสามเท่าเลยเพราะผู้หญิงกระดูกเล็กกว่านะคะ
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็บางพรุนมากกว่าด้วย
อืม
ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เจริญโชติกวณิชนะคะ ท่านเป็นศัลยแพทย์กระดูกสันหลัง และก็ข้อโรงพยาบาลสมิติเวช ศรีนครินทร์ค่ะ ให้ความรู้กับเราบอกว่าภาวะกระดูกพรุนเนี่ยเกิดจากความหนาแน่นของมวลกระดูกลดลง ร่วมกับความเสื่อมของโครงสร้างภายในกระดูกด้วย นอกจากความแข็งแรงของกระดูกจะลดแล้วทำให้กระดูกบางแล้วก็เปราะหักง่าย ถ้าหากว่ากระดูกสันหลังเกิดหักยุบขึ้นมาอาจจะทำให้เกิดการกดทับเส้นประสาทที่เราได้ยินกันบ่อยๆ แล้วก็ทรมานมากเลย ลุกก็ไม่ได้นะคะ นอนยังปวดเลย
อืม
ถึงขั้นทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ด้วย
โอ้
ซึ่งในความเป็นจริงนะคะ คุณผู้หญิงมีความเสี่ยงที่จะกระดูกหักมากกว่าคุณผู้ชายถึงสามเท่า เพราะว่าคุณผู้หญิงนั้นกระดูกบางพรุนด้วยนะคะ
โอ้
มากกว่าผู้ชาย คุณหมอให้ความเห็นค่ะสำหรับผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนมีหนึ่งคือสตรีที่เข้าสู่วัยทองหรือว่าวัยหมดประจำเดือน สองคือผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนแล้วก็รับประทานอาหารเค็มจัดเป็นประจำ สามคือผู้ที่สูบบุหรี่แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะ สี่คือผู้ที่ใช้ยาประเภทสเตียรอยด์ยารักษามะเร็ง หรือว่าได้รับยาฮอร์โมนไทรอยด์เป็นเวลานาน
อืม
ห้าคือผู้ที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคกระดูกพรุนหรือว่าผู้ที่มีคนในครอบครัวล้มแล้วกระดูกหักง่าย ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่ามีภาวะเสี่ยงนะคะ คุณหมอก็แนะนำค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีภาวะเสี่ยงเกินสามในห้าข้อนี้ ควรที่จะรีบปรึกษาแพทย์เฉพาะทางก่อนเพื่อเข้ารับการตรวจวินิจฉัย ป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนต่อไปด้วยนะคะไปฟังเสียงคุณหมอค่ะ
อืม ค่ะ
ในแรงการป้องกันเนี่ยนะมันมีจริงๆไม่มีบันไดห้าขั้นผมอยากจะพูดโดยสรุปบันไดห้าขั้นอันดับหนึ่งก็คือการออกกำลังกายสม่ำเสมออันดับสองคือการรับประทานอาหารที่มีที่ประกอบด้วยโปรตีนพวกแคลเซียมไอ้ปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยเขาบอกถึงนะผลไม้ก็มีแคลเซียมเยอะพวกเนื้อก็มีแคลเซียมพวกชีสใช่ไหมโยเกิร์ตพวกนมนะส่วนบันไดขั้นที่สามคือว่าหลีกเลี่ยงพฤติกรรมชีวิตบางอย่างที่ที่เราไม่ควรกระทำเช่นอยู่ในห้องแอร์นานเกินไปไม่เคยถูกแสงแดดเลยเงี้ยชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ ไม่ค่อยเดินไม่เคลื่อนไม่ออกกำลังกายไม่เคลื่อนไหวสิ่งสำคัญคือเรื่องบุหรี่แล้วก็แอลกอฮอล์สุรานี่ดื่มสุรามากนักก็ไม่ดีทำให้กระดูกบางพรุนได้ง่ายนอกเหนือจากกระดูกบางกระดูกพรุนแล้วจะทำให้ข้อเสื่อมอีกด้วยอันดับห้าคือว่าถ้าเราทราบว่ากระดูกพรุนเนี่ยนะก็อาจจะต้องปฏิบัติการในเชิงรักษาเช่นไปหาหมอหายารับประทานทีนี้พอถึงพออายุเรามากขึ้นเห็นไหมโดยเฉพาะเพศหญิงเนี่ยฮอร์โมนมีส่วนสำคัญในการช่วยทำให้กระดูกป้องกันไม่กระดูกบางกระดูกก็ต้องหาแพทย์แหละแต่ถึงกระนั้นก็ตามวิธีธรรมชาติที่สุดก็คือเรื่องอาหารการกินนะเรื่องดูแลตัวเองอย่าทานอาหารประเภทที่ฟาสต์ฟู้ดมากเกินไปสิ่งสำคัญที่สุดคือว่าการป้องกันกระดูกพรุนเนี่ยไม่ใช่เราจะมาป้องกันเมื่ออายุจะมากขึ้นนะเราจะต้องป้องกันแต่เล็กเลย
อืมค่ะเออนะ
อืม นะเอาก็น้ำอัดลมอาจจะสำคัญเวลาดื่มนะคะ
ค่ะ
เข้าใจไหมคะเข้าใจไหมคะ
ค่ะบอกใคร
บอกคุณค่ะ
กระจกสะท้อนกลับปิ๊ง